เวลาไปหาสาวนะครับ เตรียมตัวยังไงณปัจจุบันเลยนะครับ ตามในรูปอีกเช่นเคยนะครับ คือถ้าเกิดจะไปหาสาวเนี่ยถ้าคบแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะเพราะสาวพวกนี้ก็เรียกยังได้ว่าแบบเออก็ให้โอกาสอะนะครับเพราะคุยจริงจังอะแต่ถ้าคุณออกแนวหา เอฟ ดับเบิลยู พี หรือ โอ เอ็น เอส เนี่ยนะครับหรือจะหลายๆเอ่อไนท์เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัวก็ได้นะครับ เคยไหมนะครับที่นัดครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แทนที่เราเนี่ยจะเทเขาแต่เขาเนี่ยแม่งเทเรานะครับ อันนี้คือมาถาม กับผมแบบเนี้ย คือหลายคนมากนะครับ คือเราต้องคิดก่อนว่าตัวเราครับผิดพลาดตรงไหน การพูดการคุยก่อนจัด คือถือเป็นคือถ้าเป็นเรื่องนั้นนะครับ เราคุยไม่โอเคครับเขาก็แยกย้ายแล้วถูกปะไม่น่าต้องแบบจะให้จัดก่อนแล้วค่อยแยกย้าย ยกเว้นว่าโอเค คุณหล่อคุณหุ่นดี คุณน่ากินคุณน่าจัด อันนี้ยกเว้นไว้ แต่ถ้าปกติเลยครับ ก็ต้องไปดูกันเรื่องสุดท้ายปลายทางนะครับ คือทำไมหาย ถ้าบอกเอ๊ะก็ลีลาก็จัดว่าเด็ดนะ แต่ทำไมสาวไม่เสร็จอะไรเงี้ยหรือว่ายังไงถูกปะนะครับ ผม ยกตัวอย่างนะนะครับ เรื่องแรกเนี่ยที่คนมักจะพลาดกันนะครับ คือเรื่องกลิ่นนะครับ อย่างที่ผมบอกใครนึกกลิ่นไม่ออกลองเอามือล้วงเข้าไปถูข้างซอกไข่ของตัวเองดูแล้วเอามาดมนะครับ ไม่เอาแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ เอาแบบให้เราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้สัก สอง สาม สี่ ชั่วโมงนะครับ มันก็จะเปรียบเสมือนกับเราพาสาวไปกินข้าวครับ เออดูว่ากลิ่นมันแบบโอเคยังหอมไหมฉุนขึ้นจมูกขนาดไหนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ลองคิดดูนะครับว่าผู้หญิงนะครับทำให้เราอะลงไปกินไส้กรอกให้เรา มันก็จะเป็นความรู้สึกเดียวกับเราตอนที่เราแบบปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาดมแบบนี้นะครับ ลองคิดดูครับว่ามันผิดพลาดตรงเนี้ยได้ไหมนะครับ ต่อมานะครับแน่นอนนะครับ ถ้าบางคนนัดไปดื่มกับผู้ชายครับ ส่วนมากเวลาเมาครับจะไม่ค่อยแข็งเต็มที่ถูกปะหรือแข็งยากหรือแข็งยากแล้วก็อ่อนง่ายนะครับ ใครเป็นแบบเนี้ยนะครับยกมือขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสร็จไวเนี่ยนะครับ สิ่งพวกนี้คือมันเป็นสาเหตุเลยนะที่ผมถามมาคนที่มาเจอผมอะนะครับ คือเราก็อยากจะรู้อะครับว่าแบบเอ้าแล้วคนก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ดียังไงวะทำไมแบบถึงไม่คุยต่อนะครับทำไมต้องมาหาคนใหม่อะไรเงี้ยเนี่ยคือปัญหาสาเหตุที่ผู้หญิงตอบมานะครับ ซึ่งมันแบบนะมันล้วนแล้วแต่แบบแก้ได้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงแนะนำนะครับ ไม่แข็งนะครับ ผมกลายเป็นหนอนชาเขียวนะครับ เสร็จไวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เอ็น ดี ยู นะครับ ช่วยได้นะครับ ผมไปเอามาให้แล้วจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นนะครับ ผมก็ตัวนี้เลยนะครับ ผมเอ่อ วินส์นะครับ แต่ก่อนเอาจริงๆนะ ผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะนะครับ คือแบบอ่ะเนี่ยกล้าสาบานแบบยกนิ้วเลยนะครับ เออไม่ไม่เคยใช้อะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นอะนะครับ แต่พอเราลองใช้อะนะครับ แล้วพอสาวบอกก็แบบ เออเฮ้ยเราออกไปหาสาวอะสี่ห้าชั่วโมงอะนะครับ คือมันก็ยังอยู่ในเวลาที่แบบว่าเฮ้ยโอเคยังมั่นใจได้ว่าแบบมันยังไม่แบบมีกลิ่นฉุนกึกขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ คือกลิ่นหอมของสบู่ตัวเนี้ยมันยังอยู่อะนะฮะ คือเราก็แบบเฮ้ยโอเคเว้ยมันก็เหมือนกับว่า คือคุณลองคิดดูดิว่าแบบเราผมถามแค่ว่าแบบ ก่อนคุณอาบน้ำก่อนคุณออกจากบ้านอ่ะคุณแค่กดกดปุ๊บปุ๊บนะครับกดสบู่ฟอกไปสักสิบสิบวิยี่สิบวิมันจะไปยากตรงไหนนะครับถูกปะคือขึ้นรถปั๊บเผลอๆคุณแบบเฮ้ยโอเคผู้หญิงอยากกินไส้กรอกโอเคเฮ้ยมึงกินได้เลยอ่ะกินกูโอเคอ่ะเออมันไม่ดีตรงไหนคุณเสียเวลาแค่สิบวิสิบวิอ่ะนะฮะถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับใครไม่อยากพลาดนะครับผมแล้วก็สนใจนะครับผมสองตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็น ดี ยู นะครับหรือตัว Wins เนี่ยนะครับถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ดี เอ็ม กันเข้ามาได้เลยคือผมยืนยันว่าเดี๋ยวผมสาบานด้วยนะครับว่าผมใช้เองหมดทุกตัวนะครับบอกเลยว่าฟินคือเรียกว่าแบบเตรียมพร้อมก่อนออกไปหาสาวอ่ะมันไม่มีเรื่องอะไรที่แบบมันน่าอายมันน่าผิดอ่ะอย่างเดียวคุณแบบไปพลาดหน้างานอ่ะเอออันนั้นนะคุณจะแบบจะแป๊กแล้วก็ต้องแบบมาถามผมว่าพี่ผู้หญิงเงียบไปเพราะอะไรนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยถูกปะแต่ถ้าเกิดเรื่องเนี้ยคุณปิดช่องหมดแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลถูกไหมนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครสนใจเอ่อ เอ็น ดี ยู กับ Win เนี่ยก็ ดี เอ็ม เข้ามากันได้นะครับ